อ่าลั่น นอนแล้วใครนอนนี่ ใครนอน แค่นั้นล่ะ วิ่งไปตาย โอ้ ไม่ใช่เหนื่อย
มีคนเฮ้ย มีคนถามมึงไอ้ลุงอ่ะ
สวยจัง
กลัวแล้วมึงใช้ก้อนเลย
ที่ตามแมลงมันไม่ได้ตามกู
ติ๊กติ๊กครับหัว
ก็เห็นว่าอะไรวิ่งวิ่งวิ่งว่าแมลงนี่ว่า คัตเตอร์ใหญ่เลย แมลง
ให้ไวดิให้ไว
ใหญ่
ก้าวดูก้าวบ้าเอาไปเข้าบ้านเลย
พอแล้ว พอแล้วเติมเกม
เหนียว เหนียว
มารออะไรกูกูจะถ่ายอยู่แล้วเครื่องมันเป็นทำไม รอเครื่องอย่างเดียวเลย
เดี๋ยวคอยดู
จริงป่ะ
ประทัด
จุดต้น จะจุดต้นเลย
ปังปังแล้วมีอะไร
เอาให้มีความสุขสวยอ่ะ
สวยไหม
คอยดู งานงานตั้งนี้ก็สักสองร้อยดอก
ยังไม่ถึงมาหาแต่